รถกำลังจะไปดันหิมะ อ๋อ รถคันนี้เขาจะไปทำร่องให้เล่นสเก็ตสกีค่ะ ไม่ใช่ ข้างหน้าเขาจะเป็นฐานดันหิมะ แต่ข้างหลังเขาจะชักร่องให้ คนเล่นสเก็ตสกีนั่นเองค่ะ เป็นรถชักร่องสเก็ตสกีค่ะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์จ้า คือว่าหัวมันตากายกินเลย Good morning สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ ไม่เห็นมันนะป้าป๋า เมษา <laughs> ไปไหนป้าป๋า เดี๋ยวป้าป๋าถอยรถก่อน ถอยถอยค่ะ หนาวค่ะ แต่ว่าเป็นฝนปนหิมะลงมาอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้รถเข้าไปทำไอ้พวกไอ้นั้นค่ะที่ว่า ทางเล่นสเก็ตสกีเอาขูดออกไหม ปกติมันจะขูดไม่ออกต้องติดความอุ่นเอาไว้ก่อนด้วยค่ะ มันเป็นน้ำแข็งจะล้างกระจก สเก็ตสกีซัวเมีย ฟินแลนด์ Tie ihan liukas tänään. ถนนลื่นมากจ้ะ รถในรถติดลบหนึ่งค่ะ อยู่ที่บ้านออกมาเมื่อกี้เป็นศูนย์ติดศูนย์ นี่แหละค่ะที่ว่ายายสนบอกว่ารถ ดันหิมะข้างหน้าเขาจะเป็นผานดันหิมะ แต่ข้างหลังเห็นไหมคะเขาจะเป็นกลวยเขาจะเอาไว้ ถ้าเป็นของในหมู่บ้านจะเป็นโรยกรวดมากกว่าเด้อค่ะเด้อโรยเขาจะโรยก้อนก้อนกรวดค่ะ ข้างหน้าจะเป็นผาน ข้างหลังจะโรย ก้อนกรวด ถ้าว่าเป็นคันใหญ่ออกถนนใหญ่อันนั้นจะเป็นโรยเกลือค่ะ รถจะขับแซงกันได้ยากมาก เพราะว่าอะไรในกลางถนนนะคะ บางทีมันจะลื่นแล้วมันจะปัดค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าว่าอากาศแย่ๆเขาก็จะขับตามกันไปเรื่อยๆ ถ้าจะแซงก็อันตราย มันลื่นค่ะ ช่วงในกลางถนนเห็นไหมคะ น้ำแข็งมันโอบมันเกาะอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นถนนสองเลนเนาะค่ะเนาะ ถ้าสองเลนในช่วงกลางถนนนะคะ น้ำแข็งจะไปโอบอยู่ อันตรายในช่วงที่ว่าจะแซงค่ะ Tien keskellä ihan jääty. Vaikea ohittaa. ยาย ยายกับคุณตาจะเลี้ยวซ้ายรถจุดรถดันก็จะไปฝั่งซ้ายเหมือนกัน อันนี้จะไปถนนสายเล็ก แต่อีกคันโน้นไปถนนสายใหญ่อันคันข้างหน้าด้วยค่ะ เราก็ตับขับตามรถเข้าเรียกเอ้าล่ะ คันใหญ่โน้นไปข้างหน้าแล้วค่ะ ไปข้างหน้าเข้าจังหวัด แต่คันเล็กนี้ มาสายเดียวในหมู่บ้านกับยายสนเห็นไหมคะถนนที่ว่ายังไม่เกตเราจะไปไม่ได้เลยค่ะ ดูค่ะถนนยังไม่เกตเราจะไปไม่ไปยากมาก อุ้ย พ่อใหญ่จ้า เราก็จะขับในนี้แหละค่ะในหิมะโดยที่ว่า เดาทางเอาค่ะ ไม่มีเส้นกลางไม่เห็นเส้นกลางเราจะขับ ลุยหิมะไปแบบนี้แหละค่ะ รถดันหิมะก็จะมาดัน อันนี้แหละค่ะที่ยายสนบอกว่าถ้าคนไหนไปทำงานต่างอำเภอเด้อค่ะถ้าเป็นถนนสายเล็กสายตัดแบบนี้จะลำบากในช่วงหิมะตกเยอะๆค่ะ ถ้าหิมะตกเยอะๆน่ะจะวิ่งไปแทบไม่ได้เลยค่ะ ในเมื่อที่ในช่วงระหว่างที่ว่าเขายังไม่ดุดไม่ดันหิมะนะคะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ อันนี้เขายังไม่ดันหิมะก็จะลักษณะนี้ค่ะถ้าตกมาเยอะกว่านี้ก็ลำบากค่ะ บ้านของเขาจะอยู่ในป่านิดนึง เดี๋ยวคุณตาพามาทำอะไรมาดูกันค่ะเอาจะไปหลังไหนอันนู้นอยู่บนเนิน อันนี้อยู่ฝั่งนี้ คุณตาจะพา ไปซื้อรถที่ว่าขับในน้ำแข็งสกูตเตอร์ในน้ำแข็งนะคะ ไปตกปลาตกเบ็ดกัน แกเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะแต่ยังดีที่ว่าอยู่ใกล้ อยู่หมู่บ้านข้างๆกันนี่เองค่ะมาไม่กี่กิโล แกเห็นเขาลงขายก็ แกก็เลยโทรมาถาม เขา ว่าจะมาดูก็เลยมาดูค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะโอ้โหกองฟืนเขาเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้องจ๋ามาถึงบ้านเขาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มาถึงบ้านเขาแล้วแล้วทีนี้ คุณตาลงไป ถามว่าเธอรู้จักเขาไหมแกบอกว่าแกรู้จักสมัยสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะค่ะแต่จะไม่กล้าไปถ่ายทำไอ้ข้างนอกให้ดูเด้อ เพราะอะไรเพราะว่าเขาแกบอกว่าเขา เขาเป็นคนดุนะเธออย่าไปถ่ายนะอืมเขาคงจะไม่ชอบอย่าไปถ่ายทำในจุดนั้น
สตารันตาสตารันแต่ก็คือว่ามันเป็นหิมะนั่นแหละค่ะ เป็นหิมะตกลงมาจากบนฟ้าแต่ทีนี้พอมาถึงพื้นมันก็เป็นน้ำค่ะเห็นไหมคะ มันจะไหลเป็นน้ำอย่างกันนี่แหละค่ะ เป็นปุยหิมะลงมาแต่เป็นน้ำเขาเรียกสตารันตา
เป็นฝนปนหิมะมาเด้อใครจะมา อุ้ยสวยงามจ้ะอุ้ยมันตกใส่เบ้าตายาย
ตากับ
เจ้าของรถเขากำลังคุยกันตกลงกันอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเด้อค่ะเดี๋ยวยายสนเล่าสู่ฟังว่าเราอยู่ที่นี่เราอยู่กันแบบไหนไอ้เก่าบ้านเรานะคะที่ว่าสร้างบ้านแล้วทีนี้ ต้นไม้ทั้งต้นนะคะต้นไม้ทั้งต้นที่ว่ามีกบมีอะไรมืออะไรถากขวานมือกบก็ใส่ด้วยมืออะไรอย่างกันนั้นแหละค่ะเขาจะอยู่แบบนี้บ้านเขาโอ้โหหลังใหญ่มากแล้วทีนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่กี่โลงกี่ช้างบ้านเขาว่าเรียกบ้านเราเรียกฉางเนาะค่ะเนาะ ช้างเก็บของสมัยเก่าสมัยเก่าเขาจะแบบปลูกข้าวปลูกหญ้าปลูกอะไร
อย่างกันนี้แหละค่ะ ก็เป็นฉางของเขาไม่รู้ว่ากี่ฉาง อันนี้เขาเรียกว่าคนรวยตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนาะค่ะ คุณตาก็บอกว่าเขารวยมาก คุณตาเคยมาทำงานกับเขาเขาอยู่เข้ามามันในป่าเนาะค่ะ
แต่
มองลอดหน้าต่างมาก็มีแต่ป่านี่แหละค่ะยายสนก็มาเล่าสู่ฟัง ถ้าหากคนไหนพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆคนไหนที่ว่าเข้ามาอยู่ใหม่ ถ้าว่าได้สามีอยู่ป่าอยู่ดงก็อย่าอย่างกันนี้แหละค่ะค่ะว่าพวกเราจะอยู่กันแบบไหนใช้ใช้คำว่าพวกเราด้วยค่ะเด้อพวกเราจะอยู่กันแบบไหนก็ได้นี่แหละค่ะ
ช่วงนี้นะ
การเย็บปักถักร้อย บางคนก็จะถักนี่แหละค่ะ ถักหมวกถักเสื้อถักผ้าพวกไหมพรมนั่นแหละค่ะ ก็ถักกันไป พอเขาเรียกว่าพอซามเนาะค่ะเนาะพอซามหิมะละลาย พอซามได้มีความอุ่นมา แล้วทีนี้ก็จะออกมาทำงานปีหากันมาทำงานในลานบ้านกันอะไรอย่างกันนี้ในช่วงหิมะละลาย พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ งานฝีมือเท่านั้นที่จะช่วยได้ในช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะเด้อ
สองคนเขาเขาขับรถไปไหนกันนู่นเขาลงไปในป่ากันค่ะไม่รู้ไปดูอะไร
หิมะก็ตกโอ้โหฟองใหญ่มากตอนนี้พี่น้องจ๋า มาจ้ะ มาสัมผัสความหนาวด้วยกัน วันนี้ติดลบหนึ่งเองค่ะ หิมะสวยมาก นึกสตารันตาอ้ายกะอี้หะนะ บอกยายสนจะชอบมาก ดูลานบ้านของเขาไม่กล้าถ่ายทำพี่น้อง เพราะว่าเขาจะมีโรงมีฉางอะไรเยอะแยะไปหมดโรงฟืนของเขาโรงเก็บของของเขาทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โห นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนชนบทเนาะค่ะเนาะถ้าเขามีอะไรทำของเขาเนาะ ถามว่าเขาได้การใช้จ่ายมาจากไหนเขามีเงินใช้จ่ายมาจากไหน บาง สมมุติยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอันนี้ ฟืนเขาเยอะมากเขาก็จะได้มาจากขายฟืนด้วยค่ะ เขาจะได้มาจากขายฟืนค่ะ แล้วก็สงสัยเขาจะมีพวกไอ้ พวกพวก ไร่ไร่นาที่ว่าทำปลูกหญ้านะคะขายให้วัวนั่นแหละค่ะเพราะว่าฉางเขาเยอะมาก ทั้งโรงทั้งฉางทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเขาเยอะมาก แล้วทีนี้เขาก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ แล้วป่าไม้เขาเขาคงมีป่าไม้เยอะ เพราะว่าเขาทำฟืนไว้เยอะมากทำไว้ทำอะไรทำไว้ขายนั่นเองค่ะ ขายฟืน ฟืนนะคะเจ็ดสิบยูโร สิบยูโรอย่างกันนี่ถ้าเป็นไม้ birch นะคะ เราหอบแค่หอบเดียวแค่นี้เองค่ะ เราหอบแค่หอบเดียวแค่นี้เองถ้าเป็นไม้ฟืนจาก birch ต้น birch นะคะ พี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็มาเล่าสู่ฟังนี่แหละค่ะว่าพวกเราทำมาหากินอะไรเขาทำมาหากินแบบไหน ในช่วงระยะวัยรุ่นของเขาตอนนี้เขาก็แก่เกษียณแล้วค่ะเนาะในช่วงระยะวัยรุ่นของเขาเขาก็อาจจะมีงานประจำของเขาทำแต่ทีนี้งานไร่งานสวนของเขาเขาจะเป็นวันหยุดของเขาค่ะเสาร์อาทิตย์หรือว่าเวลาเลิกงานอะไรอย่างกันนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะมีไร่มีสวนมีนาเขาไม่ทำงานด้วยค่ะ
นู้นเห็นแล้วสองหนุ่มเขาเขา
เขาลองรถค่ะ เมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายทำให้ดูเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ารถเรายังไม่ได้ซื้อค่ะ ถ้าคุณตาตกลงซื้อแล้วยายสนถึงจะถ่ายทำให้ชม เพราะว่าไปดูของเขาเผื่อเราไม่ซื้อเราเอาของเขามาลงคลิปมันก็อาจจะไม่ดีเนาะค่ะ อยู่ที่นี่เขาจะถือเด้อค่ะ มาดูรถกันค่ะวันนี้ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปหลายๆ บรรยากาศเด้อจ้ะ ยายสนจะเล่าสู่ฟังไปเรื่อยๆว่าอยู่ที่นี่เราทำมาหากินกันอะไรแบบไหน แล้วคนที่มาใหม่จะอยู่แบบไหน ถ้าว่าเจอสามีที่ว่าอยู่บ้านนอกเด้อค่ะเด้อ เจอสามีอยู่บ้านนอกบ้านป่าบ้านดงแบบนี้เนี่ยยายสนจะเล่าสู่ฟังไปเรื่อยๆค่ะ ต้องใช้ความอดทนเด้อค่ะ มาใหม่ๆ ทุกคนบางคนน่ะร้องไห้เด้อค่ะ ถามว่า ทำไมถึงร้องไห้ หน้าหิมะตกแบบนี้นะคะ ไม่เห็นใครเลย มีแต่หิมะขาวโพลนไปหมดออกไปไหนก็ยาก แต่สำหรับคนที่ว่าขับรถเป็นก็จะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าสำหรับคนที่ขับรถไม่เป็นก็โอ้โหลำบากค่ะ ออนซอนอะไรไม่ออนซอน ออนซอนกองฟืนเขาค่ะ กองฟืนเขาเยอะมากในหน้านี้นะคะ หน้าหนาว อันนี้เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับคนที่อยู่ป่ามีป่าไม้ค่ะ เขาก็จะขายเป็นต้นด้วย ขายเป็นต้นส่งโรงงาน แล้วก็ขายเป็นฟืนที่ว่าไป ขายเป็นฟืนที่ว่าสำเร็จแล้วที่ว่าเขาเอาไปใส่เตาผิงหรือว่าเอาไปทำ อะไรหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะ ไป สุมซาวน่าอะไรพวกนั้นนะคะ อันนี้เขาก็จะได้เงินอีกแบบนึงค่ะ หัวยายสนขาวโพลนเดี๋ยวจะไปนั่งในรถ เดี๋ยวจะไปนั่งในรถเอา เอาหิมะออกก่อนค่ะ หนาวไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวไปนั่งรอคุณตาในรถ หิมะมันเต็มเลย อันนี้ให้ดูชัดๆที่เขาตกลงมาใหม่แล้วค่ะ ถ้าอยู่กับพื้นมันจะ มองไม่ออก อันนี้แหละค่ะ ที่ว่าเป็นปลุยลงมา แล้วทีนี้เขาก็ มาโดนกับ กระจกรถ เห็นไหมคะ แล้วก็ละลาย เขาเรียกสตาร์แรนตะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะยาวเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ กี้ตกเสียกายกีเลแตะที่ข้างบนนี่ก็ได้ค่ะยายสนได้ลงให้แล้วก็ฝากกดไลค์
ดูคลิปหน้า
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ